สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้น้องนาจากำลังทำข้าวผัดกินเองนะคะ นี่ หมดไม่หมดก็เผื่อจำปาด้วยเด้อ กินไม่หมดก็ให้จำปากินนำ ถ้ากินไม่หมด อ้าว อ้าวทำโอนโอน โอนเชฟทำข้าวผัดเด้อนะ เก่งเก่งนี่ เชฟทำข้าวผัดกินเอง ปิดไฟอ่อนๆสิลูก เอาไฟอ่อนๆ อุ้ยอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวปุ๊บโอ้ย พอได้กินได้เด้อ เอาลงก่อน บี้บี้ให้มันปิดก่อน ปิดไฟก่อน มันไฟแรงไปเดี๋ยวจะไหม้
ไม่เป็นไร
โอ้ย แล้วก็ทำเบาๆไฟนะ ลดไฟลง เออ นี่เห็นไหมนี่ไหม้แล้ว แป๊บเดียว อย่าว่าอยู่ มาดูสิจะทำให้ มันเป็นก้อน ใส่หมูเยอะหน่อย ใส่หมูเยอะเลย อ้าว ทีนี้ผัด อ้าว ผัด ต้องทำกินเอง อย่าทำอย่างนั้นมันสิวิ่น ต้องช่วยเหลือตัวเอง โอ้ย ทำแบบได้ไปแบบนี้ เอ้า อ้าว เสร็จแล้วมั้ง ชิมได้แล้ว
ยัง
อืม อืม เอา นี่นะคะ โอ้ เชฟผัดไม่เหมือนใคร เอ้า อ้าว ชิมได้ไหม อย่าว่าพอหรือมั้ง โอ้ อ้าว ไฟเบาๆหน่อยสิลูก ป้าไฟแรงจังเลย ไฟไปอีกหน่อย ใช่ ประมาณนี้ อุ้ย ทำไมทุกทำ หกจัง อ้าว น้องนาจาทำข้าวข้าวผัดกินกับ น้อง จำปา อ่า นี่ อ้าว ทำดีๆ พอแล้ว มันไฟเกินละ มันจะหก อ้าว มันจะหกพอแล้วลูก อ้าว
หรือยังเหรอ เสร็จยัง
เสร็จแล้วบ่โอเคปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วชิมดูสิ ชิมมันจางมันเค็มอะไรก็ชิมดูก่อนสิ เอา
อืมอร่อย
พอดีป่ะนี่เห็นไหม สุดยอดอร่อยเลยใช่ไหมเออ จานไม่มีครับจานแต่จานก็ได้ เออแต่นั่นแหละร้อนๆอ่ะพอเอาเออควัดลงดีๆนี่โอ้โหเต็มชามใหญ่เลยจะกินหมดไหม กินไม่หมดก็มีลูกน้องอยู่ กินไม่หมดก็ให้ลูกน้องลูกน้องก็รออยู่ข้างนอกมีลูกน้องอยู่นี่นะคะ ส่วนคุณย่าก็จะแกงปลากดนะคะนี่คือปลากดนะคะ ปลากดเป็นปลาเนื้ออ่อน สับแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ สับเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อยปลาเนื้ออ่อนอยู่ตามริมน้ำโขงอยู่ตามริมน้ำห้วยบางทรายคือปลากดนะคะ นี่ปลากดจะเป็นปลาเนื้ออ่อนหัวปลากดก็จะเหมือนเหมือนกันกับหัวปลาดุกค่ะแต่ว่าปลากดเป็นออกสีแบบสีจะเป็น สีไม่เหมือนปลาดุกสีเหลืองๆเรียกปลากดนะคะ ก็จะแกงใส่ชะอมที่ไปเก็บได้เนี่ย ชะอมจะแกงใส่ชะอม นะคะ นี่ ส่วนย่าก็ นี่เนื้อหมูเอาไว้ให้น้องนาจาทำข้าวผัดอีกพรุ่งนี้ เมนูของเรา นาจาไม่กินแกง ชอบกินแต่ข้าวผัด ก็ต้องผัดข้าวให้กินทุกวันกินได้ทุกวันข้าวผัด เดี๋ยวเราก็จะแกง ปลากันนะคะ แกงปลากดนะคะ ก็จะติดไฟ ค้างหม้อก่อนให้หม้อร้อนก่อนค่ะ ให้หม้อร้อนก่อน ระหว่างที่เรารอหม้อเราก็ไปตำพริกนะคะ นี่นะคะเราก็จะ เอาพริกใส่ก่อนนะคะ ปรุงก่อน เอาพริกใส่ก่อนเหมือนเดิมต้องปรุงรสก่อนนะคะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ เกลือก็ใส่เล็กน้อย น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า ตัวปลาร้า ใช้ลวกออก เราจะใส่ เราจะใส่ทั้งตัวมันจะ ก้างปลาร้า ใช้ลวกปลาร้า เราก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ ชะอมลงก่อนนะคะ เราจะอมใส่ก่อนปลานะคะ ลงก่อนใส่ปลา พอมันเดือดอีกเราก็จะใส่ปลานะคะ ปลากดสับไว้ ให้หม้อร้อนๆอีกก่อน ให้หม้อหม้อเดือดปุ้มปุ้มปุ้มแล้วใส่ปลาลงไป มีหม้อปรุงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงนะคะ ปลาลงไปเราไม่คนเราใส่ไปแล้วเราก็ เอาไว้ นี่นะคะคือแกงปลากดนะคะ ใส่ชะอมนะคะ ก็ นาจาก็ทำข้าวผัดกินย่าก็แกงปลากดใส่ชะอมนะคะนาจาไม่กินแกงเขาจะกินแต่ข้าวผัด เออคะน้าหมูกรอบหรือกะเพราเป็นแบบนี้นะคะ เด็กรุ่นนี้ไม่เหมือนเด็กรุ่นเก่า เรากินกับพ่อกับแม่นะคะก็คือแกงปลานะคะ อ่าสุกแล้วนะคะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปิดนะคะ ก็คงสุกแล้วนะคะ อ๋อสุกแล้วแหละนี่ค่ะน่ากินมากเลย ปลาเนื้ออ่อนเนื้อนิ่ม เดี๋ยวชิมดูก่อน สุกแล้วค่ะอร่อยมากเลยสุดๆเลยค่ะโอ้โห คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะนี่คือแกงปลากดนะคะ ใส่ชะอมนะคะอร่อยสุดๆเลยนะคะขอจบคลิปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ